น้ำผักปั่นเพื่อสุขภาพมาอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ส่งเครื่องปั่นใหม่มาให้ แรงและละเอียดมากเลยเครื่องนี้ วันนี้ก็จะมีมะละกอ ผักแคล เซเลอรี่ มะระขี้นก โยเกิร์ต 0% นะคะ แล้วก็มีอะโวคาโดด้วยค่ะ จะบอกว่ามันปั่นละเอียดมาก พิกัดอยู่ที่ไทยวัสดุนะคะ ใครอยากไปซื้อไปหาก็ไปซื้อได้เลย เครื่องละประมาณ1,000กว่าบาทค่ะ พันต้นๆนะ ปั่นน้ำปั่นได้ละมุนมากเลยค่ะ ผักละเอียด ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ส่งเครื่องปั่นนี้มาให้ ทานน้ำผักได้อร่อยมากขึ้นเลยค่ะ มาลดความเป็นกรดให้กับเลือดกันนะคะ ยามเช้าเราต้องทานผักปั่นค่ะ ผักปั่นและผลไม้ปั่นเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องทานผักชนิดเดียว ผลไม้ชนิดเดียว เราจะได้สารอาหารที่ครบถ้วนค่ะ วันนี้ลืมกดวิดีโอนะคะ ตอนที่กำลังหั่นผักหรือเตรียมผักค่ะ เอาไว้คลิปหน้านะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูค่ะ สุขภาพที่ดีทำให้เรามีกำลังใจสู้ต่อนะคะ ฝากคลิปด้วยนะคะ เรามาติดตามรับชมกันในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย น่ากินสุดๆ วันนี้น้ำผักปั่นอร่อยมากเลยค่ะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ